สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้แลงพาพี่น้องมาเที่ยวชมดอกไม้ในสวนหลวง ร 9 นะครับพี่น้อง ก่อนจะไปเที่ยวชมก็แลงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับพี่น้อง ดอกไม้เยอะแยะมากมาย สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกดาวเรือง สวยมากเลยครับพี่น้อง หอมหอม นี่พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยครับ ดอกไม้ก็สวยงาม น้ำพุก็สวยมากครับพี่น้อง ถ้าแลงพูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากๆ เลยนะครับพี่น้อง อากาศเย็นเย็น ดอกไม้สวยงามมากครับ เดี๋ยวแลงพาพี่น้องไปชมดอกไม้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกไม้สวยจริงๆ ครับพี่น้อง แลงครั้งแรกนะครับพี่น้อง แลงยังไม่เคยมาครับ นู่นพี่น้อง สวยมากๆ เลยนะครับ วิวก็สวย บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับพี่น้อง นู่นพี่น้อง พี่น้องเห็นตัวเงินตัวทองไหมครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับ นู่นพี่น้อง ตัวเงินตัวทอง โอ้ บรรยากาศดีมากๆ เลยนะครับพี่น้อง สวยมากจริงๆ ครับ แลงมาครั้งนี้ครั้งแรกนะครับพี่น้อง สวนหลวง ร 9 นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกไม้สวยงามมากครับ นี่พี่น้อง ดอกไม้สวยงามมากๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกไม้สวยงามมากครับ สวยมากๆ ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกไม้ แลงไม่รู้จักชื่อนะครับพี่น้อง สวยมากเลยครับ นี่พี่น้อง ดอกไม้เยอะแยะครับพี่น้อง แต่แลงไม่รู้จักชื่อนะครับพี่น้อง ดอกไม้ สวยงามมากๆ ครับพี่น้อง สดชื่นมากครับพี่น้อง อากาศก็เย็นเย็น บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ที่บ้านที่ไทยใหญ่ก็มีเหมือนกันนะครับพี่น้อง ที่บ้านเขาจะเรียกหมอกหญ้ายุงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง แต่ว่าเมืองไทยเขาเรียกดอกอะไรแลงไม่รู้จักชื่อนะครับพี่น้อง สวยงามมากๆ เลยนะครับ ถ้าแลงไม่พูดไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าต้องใส่แมสนะครับพี่น้อง ดอกอันนี้ที่บ้านแลงก็มีครับพี่น้อง สวยมากจริงๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ตรงนี้เป็นสีขาวนะครับพี่น้อง สวยมากเลยครับ สวยมากจริงๆ ครับพี่น้อง หอมหอม กลิ่นหอมมากครับพี่น้อง โอ้ ดอกไม้เยอะแยะครับพี่น้อง เห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆ ครับพี่น้อง หอมก็หอมครับพี่น้อง สวยมากจริงๆ ครับพี่น้อง พี่น้องถ้าอยากเล่นก็มีให้เล่นนะครับพี่น้อง โอ้ วิวสวยมากจริงๆ ครับพี่น้อง สวนหลวง ร.9 นะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกไม้นะ ดอกไม้นี้ที่บ้านแลงเขาก็มีนะครับพี่น้อง ดอกไม้สวยงามมากจริงๆ ครับ ดอกไม้เต็มไปหมดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย สวยมากจริงๆ ครับพี่น้อง กลิ่นหอมหอม ชื่นใจจริงๆ ครับ ในสวนนี้ไม่รู้ว่าดอกจะมีกี่ชนิดก็ไม่รู้พี่น้อง เยอะแยะไปหมด สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง วิ่งออกกำลังกายเนาะ ดอกไม้สวยๆ ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงไหนอีกสักหน่อยนึงวะ
โอ้ บรรยากาศกับวิวนี่สุดยอดมากจริงๆ ครับพี่น้อง สวยมากจริงๆ ครับ ตัวเงินตัวทองครับพี่น้อง ตัวใหญ่มากครับ ท้องฟ้าก็สวยมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แลงมานั่งอยู่นั่น ดอกดาวเรืองเนี่ย โอ้ สีเหลือง สดชื่นหอมมากๆ เลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง สวยมากครับ สำหรับคลิปนี้แลงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ